สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นะฮะวันนี้พี่นะเบาๆนะครับนะสำหรับวันลอยกระทงพี่นะครับสำหรับเย็นนี้วันลอยกระทงแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะมีชดเชยได้นะครับสำหรับลอยกระทงนะครับ มาพี่เดี๋ยวเรามาวันนี้นะครับ มาเป็นเบาๆครับยำก่อนที่จะไปลอยกระทงกันนะครับ มาเป็นราคานี้นะใครเข้ามาชมนี้คลิปนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ ผมจะมีนะฮะรุ่นเจริญดีนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องในราคาที่เบามากนะครับ แล้วก็ จัดให้เฉพาะEP นี้ EP พิเศษนี้แล้วกันนะฮะเบามากพี่นะปิดได้ปิดนะครับ เรามารับชมรายการที่หนึ่งเลยครับนี่รายการที่หนึ่งครับ รายการนี้เป็นเนื้อ นี่เนื้อชนวนหุ้มทองคำนะฮะหุ้มทองคำเลข code number หมายเลข3ครับนี่หุ้มทองคำนะฮะฝังนะฮะเพชรฝังเพชรฝังพลอยนพเก้านะฮะเก้าสีนะครับรายการนี้นะรุ่นเจริญดีนะครับ หลวงปู่จื่อนะครับ รายการนี้หุ้มทองคำนะครับ รายการนี้ผมขอแบ่งพี่น้องที่500เอ้450 บาท นะครับ450 บาทพี่ปิดกันได้เลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าใครไวใครได้สำหรับ EP นี้ ย้ำว่า EP นี้เท่านั้นนะครับนะลอยกระทงนี้นะ ผมให้พิเศษ 450 ใครปิดได้ถูกใจปิดไปครับนี่ฮะรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับนะฮะเป็นเนื้อนี่รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะฮะ นี่ฮะเนื้อเงิน เลข code เบอร์65เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะฮะเนื้อเงินเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะฮะ รายการนี้เนื้อเงินนะครับ ขอคนที่ ชอบเนื้อเงินจริงๆแล้วปิดกันเข้ามาได้ เฉพาะ EP นี้เท่านั้นราคาตกใจนะครับ ไม่เป็นไรพี่ถือว่าแบ่งปันพี่น้องลอยกระทงวันนี้ ขอให้โชคดี รายการนี้น้องขอเปิดแบ่งปันพี่ๆที่ 900 บาท ผมปิดให้ครับ มาขอให้ทันนะ ขอให้ทันนะพี่ใครไวใครได้นะครับ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับ เฉพาะ EP นี้นะ รายการนี้ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินเลี่ยมกรอบแช่น้ำมันว่านโรยมวลสาร เลข code number อยู่อย่างนี้พี่ นี่ฮะ42นะฮะเลข code number 42พี่รายการนี้ ผมแบ่งปันให้นะครับ ผมขอที่ 300ปิดให้ครับ นะฮะต่อมาครับรายการที่4ครับ รายการนี้เป็นเนื้อเงินฮะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินจานหลังครับ เลข code number 37นะฮะตอกงอชัดเจนด้านหลังมีรอยจานหลวงปู่นี่ฮะมีรอยจานหลวงปู่จื่อให้ครับ นี่ รายการนี้ขอคนที่ปิดได้ครับ นะฮะขอคนที่ปิดได้ครับพี่ นะครับ รายการนี้เอาไปพี่ นะครับ เนื้อเงินรายการนี้ผมขอคนที่ชอบจริงๆนะฮะ รายการนี้เอาไปพี่9รอบนะ นี่ฮะเนื้อเงินซาตินนะฮะเลข code เบอร์37มีรอยจานหลวงปู่ รายการนี้เอาไปพี่ รายการนี้เอาไปพี่800 บาทผมปิดให้ครับ นะฮะต่อไปพี่รายการต่อไปพี่รายการที่5ครับหรือรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองเลขโค้ดเบอร์35นะครับลงยาแดงนะครับหน้ากากไม่มีหน้ากากนะครับเป็นชุบหน้าทองนะครับ เป็นชุบหน้าทองพี่รายการนี้นะครับขอเป็นปันพี่น้องที่ ตกใจเลยนะ แบบตกใจเลยนะ250ครับ นี่ฮะรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับเป็นเนื้อชนวนผิวลุงเอ้ยปอกลูกปูนผิวลุงพี่เลขโค้ดเบอร์48นะครับเลขโค้ดเบอร์48ดีราคาตกใจเลย นะครับราคาตกใจเลยนะผมขอที่220 บาทปิดให้ครับ นี่ฮะต่อมาเป็นงานเลี่ยมกรอบเป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญเนื้อมหาชนวนโรยมวลสารด้านหลังโรยน้ำมันว่าน นะฮะโรยน้ำมันว่านพี่รายการนี้เอาไป นะครับแบบตกใจเลย300 บาทผมปิดให้ นะครับเป็นไงพี่นะครับต่อไปพี่รายการต่อไปพี่รายการที่8ครับ นี่ฮะเป็นเหรียญชุบเงินนะฮะหมายเลข2ครับ นะฮะชุบเงินหน้ากากชุบทองพี่นี่ฮะ ไม่ตัดปีกด้วยนะรายการนี้ไม่ตัดปีกนะครับ สวยๆเลยครับนี่อย่างเนื้อเงินได้ไหม นะครับพี่อย่างเนื้อเงินพี่นะฮะผมขอเบาๆพอพี่ นะครับขอเบาๆพอพี่250 บาทผมปิดให้ครับ ต่อมาเป็นตะกรุดนะฮะ ตะกรุดรุ่นนี้พี่นี่ชัดเจนนะฮะตะกรุดรุ่นเจริญดีครับนี่ฮะเขามาเป็นแบบนี้ครับวันนี้ เอาไปพี่นะตะกรุดรุ่นเจริญดี300 บาทผมปิดให้นะครับรายการที่9ต่อมาครับรายการที่10นะฮะเป็นเนื้อตะกั่วนะฮะเลขโค้ดเบอร์29นะฮะลงยาส้มนะฮะฝังพลอยสีส้มรายการนี้เอาไปพี่220นะฮะตกใจไหมนะฮะต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อ นะฮะต่อกรรมการด้วยนี่ฮะแช่น้ำมนต์รายการนี้แช่น้ำมนต์นะฮะนี่ยังมีอยู่นะ ยังมีน้ำมนต์อยู่เลยพี่นี่ฮะเนื้อสัตตะนี่ครับ เนื้อสัตตะต่อโค้ด9รอบนะครับแช่น้ำมนต์พี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับ220 บาทนะครับต่อมาเป็นสามกษัตริย์นะครับนี่ สองก็ตัดฝังพลอยนะนี่หรือฝังเพชรเนี่ยพี่ต่อ9รอบนะเลขโค้ดเบอร์53นะฮะเอาไปพี่300 บาทนะครับ300 บาทต่อมาพี่รายการนี้ไม่ฝังพลอยเอาไป250 บาทรายการที่13เอาไป250 บาทพี่เลขโค้ดเบอร์33ด้วยนะเอาไป250นี่ตกใจเลยนะครับต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่14โอ้โหรายการนี้เพ้นหน้าหลังเลยพี่รายการนี้เพ้นหน้าหลังเลขโค้ดเบอร์เบิ้ลด้วย55นะครับเอาไงดีนะครับเอาไงดีพี่สำหรับ EP นี้ผมให้พิเศษ400 บาท นะฮะ400 บาทเลยพี่จาก 700-800 จากเป็นพันนะฮะต่อมาพี่รายการนี้เลย เลขโค้ดเบอร์13พี่เนื้อทองแดงซาตินเอาไป180นะครับ180รวมส่งนะส่งฟรีถึงบ้านเลยครับนะต่อมาครับรายการที่16ครับนี่ครับ รายการที่16เนื้อเจริญดีพี่เลขค้นเบอร์47รายการนี้เป็นเนื้อนวะแก่ทอง นะฮะเพ้นเสมือนจริงลงยาไล่สีนะครับนวะแก่ทองลงยาไล่สีรายการนี้เอาไปพี่ขอที่300นะฮะขอที่300ผมปิดให้เลยครับนะ EP พิเศษนี้นะครับต่อไปพี่รายการนี้เอาไปพี่ฝั่งพลอยนพเก้านะครับลงยาส้มนะฮะเนื้อทองทิพย์ซาตินเลขค้นเบอร์หมายเลข4พี่รายการนี้เอาไป200นะฮะเอาไป250 20 บาทพอนะฮะโอ้โห ท่วมจัดนะฮะท่วมจัดต่อไปเป็นเนื้อตะกั่วพี่นะฮะอุดโคดนะฮะและลงยาจีวรปู่นะครับเนื้อตะปูนะฮะตะกั่วนะตะกั่วเลขค้นเบอร์30รายการนี้เอาไปพี่200จะส่งฟรีนะครับนะทั่วไหมเอาไปทั่วมาเลยพี่ต่อมาเป็นรายการนะฮะรายการนี้พี่เลขค้นเบอร์หมายเลข4เนื้อสตะนะครับฝังพลอยด้วยชุบทองนะฮะเนื้อสตะชุบทองหุ้มทองครับนี่ เนี่ยชุบทองนะฮะเนื้อสตะนะฮะฝังพลอยด้วยรายการนี้เอาไปพี่2 ยี่นะครับต่อมาเป็นเนื้อตะกั่วพี่ลงยาเขียวเหนียวซับนะเลขค้นเบอร์52เอาไป200 บาทนะครับเอาไป200 บาทพี่โอ้โห EP นี้ช่ำๆไหม นะชื่นใจกันไหมพี่ EP นี้ช่ำๆกันเลยนะครับโอ้โหนะครับยังไงวันนี้นะฝากขอบคุณพี่ๆอีกครั้ง นะครับ นะที่คำอุดหนุนนะครับโอ้โหวันนี้ก็ขอบคุณ จริงๆครับนะวันนี้วันลอยกระทงนะน้องขอเปิดแบ่งปันพี่น้องราคาเบานะครับ ใครไวใครได้ นะฮะบอกแค่นี้เลยใครไวใครได้วันนี้ฝากขอบคุณพี่ๆทุกครั้งอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับพี่ๆขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับ